Hello everybody สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BFF Best Friend Forever Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำตาม request ของน้องคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถามคำถามมาประมาณนี้ถามคำถามมาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้ทุกคนดูกัน ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ ไปเลย Let's go เย้เย้
And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. We'll all be best friends too.
โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็จะไปที่ที่เราต้องการให้มีกล้องวงจรปิดนะคะ เช่น เราจะยกตัวอย่างเป็นห้องนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องไปที่มุมใดมุมหนึ่งของห้องนะคะ มุมไหนก็ได้เนาะที่อยากให้ห้องวงจร เอ้ย กล้องวงจรปิดอยู่ 4 มุมเลยนะคะ เราจะเลือกเป็นมุมตรงตู้เสื้อผ้าแล้วกันเนาะ มุมนี้เลยนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะคะไปกดตรง Camera Effect นะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนหาตัวที่มัน ตัวไหนว่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำลูกศรขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบกล้องวงจรปิดที่แบบค่อนข้างที่จะเก่าหน่อย <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วทุกคนก็ต้องกดหายตัวเนาะ เพื่อเป็นการแบบอำพรางแบบเผื่อแบบไอ้นี่แล้วทุกคนจะเห็นเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบินขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เพื่อให้กล้องวงจรปิดมันอยู่ประมาณมันจะอยู่ติดสูงๆหน่อยเนาะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะ แบบฉายได้ทั่วห้องเลยนะอ๋อแล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะคะ ก็มันก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้นะ โอเค ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะมันจะเป็นเอฟเฟกต์ของพวกทีวีอะไรเงี้ย มันจะแบบดูเหมือนกล้องวงจรปิดมากกว่าเอฟเฟกต์ตัวเมื่อสักครู่นี้นะซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราก็ใช้ในละครเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็อัดวิดีโอตามที่ทุกคนต้องการอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาพวกไอคอนตรงหน้าจอออกด้วยนะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตัดต่อกันเพื่อให้เหมือนกล้องวงจรปิดมากที่สุดนะคะ โดยการอันดับแรกเนี่ยเราจะเอาตัววิดีโอที่เราอัดเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมาใช้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเลือกไปที่สติกเกอร์นะคะ แล้วก็เลือกเป็นไอคอนของตัวกล้องอ่ะมันจะอยู่ตรงไหนว่า ตรงเราเป็นพวกที่หาอะไรไม่ค่อยเจอนะอ่ะเจอแล้วโอเค ก็ไอคอนที่เราใช้นะคะก็จะเป็นไอคอน ตรงนี้เลยนะทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะใน KineMaster เนาะซึ่งไอคอนที่เราใช้อ่ะ ตัว <laughs> ลายน้ำมันบังอยู่นะคะ มันมองไม่เห็นนะ ถึงวงกลมไปก็เท่านั้นแหละนะ อันที่เราใช้เนี่ยจะเป็นอันนี้ซึ่งลายน้ำบังมากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งไอตัวปุ่มสีแดงๆอ่ะมันจะเหมาะกับแบบพวกกล้องวิดีโอมากกว่าเนาะ โอเคก็ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะ <laughs> ซึ่งไอคอน KineMaster มันบังอยู่ก็ไม่เห็นหรอกเนาะแต่ทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วก็น่าจะเดาได้นะคะ แล้วก็ ย่อให้มันเล็กลงนิดนึง แล้วก็ไปวางไว้ตรงมุมของจอนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เหมือนสักเท่าไหร่แหละ แต่ก็ อันนี้คือเหมือนแล้วนะในมุมมองของเราเองนะ <laughs> ให้ตายสิ และหลังจากนั้นนะเราก็จะขยายหน้าจอให้มันใหญ่นะคะ โดยทำตามวงสีฟ้าได้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ได้ละ ขยับนิดหน่อยตามแบบเอาตามที่ทุกคนสะดวกเลยนะ แล้วก็เอาตามแบบความพึงพอใจของทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้กล้องวงจรปิดยาวแค่ไหนเนี่ยเราก็เลื่อนตัวสติกเกอร์ให้มันยาวเท่ากับวิดีโอที่เรานำมาเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลยนะคะ ตัดต่อง่ายๆ สไตล์ BFF อย่างนี้เนี่ยแหละนะคะ ไปเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันเลยดีกว่า เริ่มเมื่อยปากแล้ว โอเค เข้าสู่โหมดท้ายคลิปอย่างเป็นทางการนะคะ ก็บอกเลยนะคะ ว่าถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ โอ้ แล้วก็ ผู้ติดตามของเรานะคะกำลังจะถึง 1,700 คนแล้วอีก 2 คนเท่านั้นเอง ถ้าเกิดถึง 1,700 แล้วเนี่ย เราจะมาทำ Q&A กันนะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้มี 2 คลิปเลยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย